สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่วงแนะนำสินค้าจากบริษัท Hi-den Heattech จำกัด วันนี้เรามีสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ นี่คือ Thermostat with Enclosure Hitemp เทอร์โมสตัทควบคุมอุณหภูมิพร้อมติดตั้งใช้งานได้ทันที โดยชุดเทอร์โมสตัทรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานให้กับลูกค้า เพราะลูกค้าบางส่วนเมื่อซื้อเทอร์โมสตัทไปใช้งานแล้ว ต้องไปหาวิธีการติดตั้งหรือทำตู้สำหรับติดตั้งเทอร์โมสตัทขึ้นมา แต่ Thermostat with Enclosure Hitemp ออกแบบมาให้ติดตั้งใช้งานง่ายด้วยเกลียวขนาด 3/4 นิ้ว ประกอบกับท่อสแตนเลส SUS 304 แข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นสนิม ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 0 ถึง 320 องศาเซลเซียส ด้วยเทอร์โมสตัทแบรนด์ Rainbow ที่นำเข้าจากต่างประเทศ มีไฟแสดงสถานะการทำงาน และสายไฟเชื่อมต่อยาว 500 มิลลิเมตร รองรับการใช้งานที่หลากหลาย แล้วทำไมต้องเลือก Thermostat with Enclosure Hitemp เพราะเราออกแบบมาให้คุณใช้งานง่ายขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาเตรียมอุปกรณ์เสริม แค่ติดตั้งก็ใช้งานได้ทันที ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆ และกิจกรรมดีๆจาก Hi-den ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ